เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาพี่บำและทีมงานได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปจับกุมหนุ่มโรฮิงญาหรือชาวเมียนมาคนนี้นะครับที่กำลังขายสินค้าโรตีอยู่บริเวณริมถนนหน้าตลาดไนท์นะครับตลาดยามค่ำคืน เชื่อไหมครับว่าในแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยเขาขายสินค้าขายโรตีเนี่ยมีรายได้ เยอะมากพอสมควรนะ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเลย
นะ แน่ เออเห็นเห็นปุ๊บคิดถึงสาว คนไทยใจดี
นะตอนทุ่มหนึ่งนะผมไปตรวจผมเจอจับเขามา แจ้งข้อหาให้เขาทราบคือ ทำงานโดย ไม่รับอนุญาตทำงานนะเข้ามาเมืองไทยโดยไม่รับอนุญาตนะเขายัง
บอกแล้ว
เอ่อเอ่อบอกอีกก็ได้หรือถ่ายวิดีโออยู่
ที่จะช่วงนั้นดียังเราได้บอก
อ่านะ คือเขาเขาชื่อนายอารมณ์อายุสิบเก้าปีนะสัญชาติเมียนมานะอ่าเขาเข้าใจนะ เขาขายของทำโรตี มีที่ของกลางมีถังแก๊สหนึ่งชุดนะเออเขารู้นะกระทะหนึ่งโรตีหนึ่งอัน เอ่อรถเข็นขายของหนึ่งคัน เงินสดหนึ่งพันห้าร้อยหกบาทนะ แป้งทำทำโรตีสองกิโล ไข่ไก่ห้าสิบเอ็ดฟองนะครับเออโอเคนะ
สี่สิบเอ็ด สี่ฟอง
สี่สิบเอ็ดฟองเออผู้ผิดเออโอเคนะ ก็เขาก็ขายโรตีในพื้นที่ผิดกฎหมายนะอ่าก็เซ็นชื่อ
นั่นเอามาเลย
ผมก็ชอบขนมประเภทโรตีนะครับเพราะว่ามันหวานมันหอม เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันสดชื่นนะมันหวานแบบด้วยนมด้วยไข่อะไรเงี้ยนะครับเป็นอาหารที่ผมชื่นชอบอย่างหนึ่งเลยนะโรตีเนี่ย แต่ผมเมื่อผมมีหน้าที่แบบนี้ผมก็ต้องจับเพราะว่าคนขายไม่ใช่คนไทย ช่วงนี้จะเห็นว่าแต่ละพื้นที่แต่ละท้องที่นะครับจะเร่งระดมไปจับกุมไปกวาดล้างนะครับผู้ที่เขาเป็นคนต่างด้าวเข้ามาประกอบอาชีพกับพื้นที่ของตัวเองนะครับเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนใหม่เลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเป็นนโยบายข้อที่เจ็ดเลย ผมได้รับนโยบายนี้มาพร้อมๆกับผู้บังคับบัญชาทุกท่านผมรู้สึกชอบมากเลยทำให้ผมได้ทำงานอย่างมีความสุขเต็มที่เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกเพียบเลยอย่าลืมเคาะใจแล้วก็กดติดตามตรงเครื่องหมายบวกใต้รูปโปรไฟล์ของผมตรงนี้ไว้นะครับติดตามช่องพี่บำไว้ได้ประโยชน์แน่นอนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ